อ่ะอันนี้ Honda City นะครับ ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสาม นะครับ City อ่า แอร์มีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นเวลา เปิดพัดลมนะครับ ลูกค้าได้กลิ่นเหมือนกลิ่น อ่าอับกลิ่นเหม็น คล้ายเคมีนะครับ ก็เลย เอามาให้เช็คดีกว่านะครับ อ่าแล้วก็รถเคยผ่านการเติมน้ำยานะครับ รุ่นนี้ก็มีจุดอ่อนนะครับ ก็คือ พวกโอลิงข้อต่อต่างๆนะครับ อาจจะมีการซึมนะครับ แล้วพอมันซึมเนี่ยน้ำมันคอมนะครับ น้ำมันคอมมันออก ก็เลยอาจจะผสมน้ำนะครับ เพราะเวลาเราเปิดแอร์มันมีมันมีน้ำเนาะพอผสมอยู่กับน้ำอาจจะทำให้เกิดกลิ่น ที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ซึ่งแต่ละคนนั้นจะจับ จับจุดกลิ่นเนี้ยค่อนข้างไม่เหมือนกันนะครับ อ่าแต่คิดว่าอาจจะใช่นะครับ ก็เลย ก็เลยอ่า ต้องถอดตู้นะครับ ออกมาตรวจเช็คนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการรีดความเย็นนะครับเมื่อกี้ทดสอบความเย็นแล้วนะครับ ไม่ค่อยโอเคนะครับ ความเย็นไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะ จัดการให้นะครับ แล้วก็จะมาดูกันนะครับ ว่าหลังจาก ช่างเจ ล้างตู้ นะครับ เอาตู้มาเช็คแล้วเนี่ย ถ้าถ้าตู้สภาพดีเนาะ ถ้าตู้สภาพดีก็ล้างนะครับ แล้วก็ set up นะครับ ล้างไส้ตู้เอาน้ำมันเก่าที่มัน เริ่มเสื่อมนะครับ ทิ้งนะครับ ก็ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของระบบแอร์นะ มันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งระบบ มันทำแค่ในส่วนของตู้นะครับว่า เอาเนี่ยเราผัดน้ำมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งระบบแล้วเนี่ย แอร์จะเย็นฉ่ำกว่าตอนที่ลูกค้าเอามาไหมนะครับ แต่พอดีช่างเจไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้ตรวจสอบว่าแอร์มันจะเย็นฉ่ำขนาดไหน แต่พอ เข้าไปย้ายรถเท่านั้นแหละมัน ไม่ค่อยฉ่ำนะครับผม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ครับ อันนี้เราก็เปิดฝาข้างตู้แอร์ออกมาแล้วนะครับ ตรวจสอบเบื้องต้น ก็ไม่พบว่ามีคราบน้ำมันเยิ้มนะ โดยปกติแล้วซิตี้นั้นถ้า ข้อต่อรั่วนะครับ จะเยิ้มเลยนะครับ นี่ไม่เยิ้มนะครับ อืม เยิ้มจะดีกว่านะ ไม่เยิ้มนี่ไม่ค่อยเป็นมงคลนะครับ ภาพตู้ก็มีสกปรกนะครับ จากฝุ่น เหมือนจะผ่านการล้าง มาแล้ว เดี๋ยวแกะออกมาดูดีกว่านะครับ ไหนๆก็มาถึงนี่ละ อันนี้เมื่อเราไม่พบว่าตู้แอร์มี คราบน้ำมันในจุด ที่มันควรจะเป็นนะครับผม ก็คือจุดอ่อนของมันแหละนะครับ ที่ข้อต่อไม่เจอนะครับ ก็มาก้มดูที่แผงคอนเดนเซอร์นะครับ นั่นตรงไดเออร์นะครับ เห็นไหมครับ ตรงไดเออร์ มีคราบน้ำมันนะครับ เห็นไหม อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเราต้อง เอาตู้มาล้างก่อนนะครับผมเพราะว่าตู้นั้นคือ ปัญหาที่ลูกค้าได้กลิ่นนะครับ อ่าทีนี้ก็นำตู้แอร์ออกมาแล้วนะครับรถผ่านการล้างมาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับนี่ตกค้างอยู่นี่นะขาวโป้อยู่นะครับ เดี๋ยวปิดแฟลชก่อน นะครับเห็นเลยนะครับนี่ ขาวเป็นขุยอยู่นี่ครับ ที่ลูกค้าได้กลิ่นก็อาจจะกลิ่นนี้ก็ได้นะครับกลิ่นน้ำยาตกค้างของตัว ตู้แอร์นะครับที่ลูกค้าไปล้างมานะครับ แล้วก็มีความแปลกประหลาดอยู่นะครับคือ โดยปกติแล้วถ้าเราปลดข้อต่อออกมาเนี่ย น้ำมันมันจะไหลจอกเลยนะครับ แต่นี้น้ำมันคอมขาดนะครับ ไม่มีไหลไม่มีหกเลยนะครับนี่ นะครับแห้งแกรกอันนี้มันแค่ไหลออกมาตรงข้อต่อเฉยๆอ่าสภาพภายในตู้นะครับก็จะเห็นเลยนะครับ ขี้กากนะครับความชื้นในระบบสูง รถน่าจะเคยผ่านการ เติมน้ำยามาพอสมควรมากเนี่ยนะครับ น่าจะเกินสามรอบแล้วนะครับ เพราะน้ำมันมันหายไปแบบนี้มันผิดปกติใน Honda City นะเท่าที่เคยทำมานะครับ ปกติเปิดมานี่น้ำมันคอมไหลจอกเลยนะครับผม น้ำมันคอมเหลือไม่มาก แล้วก็มีขี้กากนะครับก็คือความชื้นในระบบมันสูง นี่ก็เข้าสู่ขั้นตอนการลงน้ำยานะครับล้างภายในนะครับก็จะเห็น นะครับมันก็จะชะล้างนะครับพวกน้ำมันเก่าออกมานะครับเหลืองนะครับนี่ฝั่งนี้ก็ เริ่มแห้งแล้วเริ่มใสแห้งเป็นอลูมิเนียมธรรมดาแล้วนะครับ ก็ชะล้างกันไปก็เดือดปุ้งปุ้งปังปังนิดนิดหน่อยหน่อยกันไปนะครับ มันต้องมาตากแดดหน่อยๆนะครับ ให้เกิดการเดือดนะครับมันก็จะนำ พวกน้ำมันที่มันอยู่ในทูบออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยล้างภายนอกนะครับเพราะว่าถ้าล้างภายนอกก่อนแล้วไปล้างภายในเนี่ยพวกน้ำมันเนี่ยมันจะเลอะนะมันจะเปื้อน ก็เลยต้องล้างภายในเสร็จแล้วเดี๋ยวมาล้างภายนอกมันจะได้ล้างพวกคราบน้ำมันที่หกออกด้วยนะครับ อ่าก็บางคนก็ถามช่างเจล้างตู้กี่บาทโอ้ยแพงอ่ะให้ดูกรรมวิธีก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าล้างตู้แล้วเอาน้ำมาฉีดฉีดฉีดแล้วเก็บตังค์มันไม่ใช่นะครับ ผมทำคือเน้นเคลียร์นะครับผม นี่เราก็ทำการล้างตู้ภายนอกต่อนะครับผมนี่ คราบดำๆออกมาด้วยนะครับ นี่เราก็ทำการล้างนะครับพวกน้ำยาเก่าที่ตกค้างออกให้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะต้องไปเช็ครั่วนะครับจุ่มน้ำเช็ครั่วเพื่อ อ่า ให้น้ำนั้นทำการละลายนะครับบางทีอาจจะมี น้ำยาตกค้างนะครับอาจจะหลงเหลือภายในนะครับมันต้องอาศัยในการจุ่มน้ำแช่ทิ้งไว้สัก ห้านาทีนะครับเพื่อให้มันสลายตัวนะครับ ตู้จะได้ไม่ผุนะครับอันนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับถ้าไม่รั่วก็ใช้งานได้อยู่นะครับ นี่อัดแรงดันเข้าตู้แอร์นะครับเพื่อทำการเช็ครั่วนะครับ ที่สามร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ตามมาตรฐานคือสี่ร้อยนะครับอันนี้ช่างเจใช้แค่สามร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ พอนะครับ ก็ไม่เจอนะครับไม่พบว่าตู้แอร์รั่วนะครับ รุ่นนี้ตู้ก็ทนนะครับโดยปกติแล้ว แล้วก็แช่น้ำนะครับก็แช่น้ำไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับให้ทำการ ละลายพวกน้ำยาที่เราล้างนะครับ ไม่ให้มันตกค้างตู้แอร์นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการประกอบกับนะครับ อันนี้ช่างเจได้ แจ้งลูกค้านะครับได้แจ้งลูกค้าเกี่ยวกับ มีคราบน้ำมันที่ บริเวณไดเออร์นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าน้ำมันที่เห็นนั้นเกิดจาก คราบแมลงนะครับก็คืออาจจะมีแมลงบินไปเวลาเราขับรถเนาะมันชน คราบมันจากตัวแมลงหรือว่าอาจจะเป็นไอเสียนะครับ อาจจะเป็นไอเสียของรถยนต์หรือว่าอาจจะเป็นที่ ไดเออร์นะครับโอริงตรงไดเออร์มีการ ซึมนะครับเลยทำให้เกิดคราบน้ำมัน การที่จะรู้ว่าเกิดจากอะไรต้องถอดออกมาอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าเลยยังไม่ถอดนะครับเลยยังไม่ถอด เดี๋ยวทำแค่งานล้างตู้นะครับไปก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะต้องทำการล้างใน ห้องแบ่งลมนะครับ cooling unit เพราะว่ายังมี คราบน้ำยานะครับเห็นไหมตกค้างอยู่ ก็คงต้องใช้สเปรย์โฟมในการล้างนะครับ ทำละลาย โอเค ก็ปล่อยให้มัน ทำละลายชะล้างไปนะครับผม นี่ก็เติมน้ำยาเข้าสู่ระบบนะครับเติมเรื่อยๆจนกว่าจะถึงสเปคนะครับ ใกล้ละใกล้ละนะครับอ่า ก็เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าหลังจากล้างตู้แล้วนะครับ จะทำความเย็นได้ไวขนาดไหนอย่างไรนะครับ อันนี้ก็พอดีลืมจับเวลาครับลืมเอานาฬิกาเข้ามานะครับก็สตาร์ทเครื่อง run เออ run ไปแล้วด้วยก็เลย ไม่ได้จับเวลานะครับ อ่ะก็ความเย็นไต่ระดับลงมาที่ สิบจุดเก้า แล้วนะครับลมส่งนะครับลมส่งฝั่ง คนขับนะครับอุณหภูมิที่ผมนั่งก็จาก สามสิบสอง องศาเหลือ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ ความเย็นค่อยๆลงนะครับอันนี้อาจจะลงช้านะครับเพราะว่า เริ่มใกล้เลขตัวเดียวแล้วนะครับอ่า รถวิ่งมานะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร ก็เรียกว่าอยู่ ในสเกลที่ เรียกว่าต้องเข้ารับการบำรุงรักษา หลายส่วนเลยนะครับในระบบแอร์นะครับสิ่งที่จะตามมาใน ระยะ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับก็จะมี ชุดพัดลม blower ก็คือลมที่ออกนะครับไอตัวนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ชุดคลัตช์คอมแอร์นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ไดเออร์นะครับเลยระยะมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องแจ้งลูกค้าแล้วให้ลูกค้าอ่า เดี๋ยวขออนุญาตเบาก่อนนับหนาว ต้องแจ้งลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าเตรียมงบนะครับเตรียมงบได้แล้วนะครับว่ารถใกล้ถึงระยะ ที่อะไรมันจะต้องเสื่อมนะครับของทุกอย่างมันต้องเสื่อมแต่ตอนนี้ตู้แอร์ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับยังไม่มีรั่วตามที่เช็คนะ อ่ะก็เรียบร้อยกันไปนะครับก็ไม่มีอะไรล้างตู้นะครับแล้วก็ ช่างเจก็ กะแหมจะเล่นว่าบูทความเย็น ไวขนาดไหนลืมนาฬิกา สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยอ้าวมาเลยเอาเป็นค่าไม่ได้เลยนะครับผม ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยครับก็ตามปกตินะครับก็เย็นแน่นอนนะครับ เรื่อยๆนะครับอ่าลงเรื่อยๆโอเคไงก็ฝากร้านครับวันนี้ใช้อะไหล่เดิมทุกชิ้นนะครับเปลี่ยนแค่ O-ring กับ อ่าล้างตู้นะครับแล้วก็ชดเชยน้ำมันคอม อ่าฝากร้านกันด้วยครับร้าน พี เจ แอร์รถยนต์เดี๋ยวลูกค้าจะมารับแล้วนะครับอีกประมาณสิบนาทีก็ น่าจะพอดีนะครับ ขอบคุณครับ